ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพากย์เรื่องโคตรเซียนเกรียนกลับมาเกิดใหม่นะครับใครที่อยากอ่านกันใครก็ไปอ่านได้ที่เพจเคล็ดวิชาโคตรเกรียนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ งั้นก็ไปรับชมกันเลยครับ let's go ท่านครับ พอดีว่ามีคนบอกว่าท่านเป็นคนเชิญมาครับ จริงเหรอครับ เออเชิญครับ คุณชาย เอ๊ะครูชู ในที่สุดคุณก็มา ฉันคิดว่าคุณจะทิ้งฉันซะแล้ว ผมไม่มีทางปล่อยให้คนสวยคอยนานหรอกครับ ปากหวานจริงๆเลยนะคะ เมื่อกี้ฉันเห็นเฉินจุนอยู่ด้วยครูชูระวังด้วยล่ะ เทียนอยู่ เธอไปคบกับคนกระจอกกระจอกแบบนี้ได้ยังไงกัน ฉันได้ยินมาว่าเธอมีสถานะอะไรบางอย่างกับมันด้วย ไม่กลัวว่าพี่หยุนกลับมาแล้วจะหักขามันงั้นเหรอ สีเหลสีหลงเหรอวะ สีหลง ฉันว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลยนะคะ ฉันจะเลือกคบกับใครมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน น้องชาย ฉันขอเตือนแกไว้อย่างนะ อยู่ให้ห่างเทียนอยู่ไว้จะดีกับแกมากกว่า ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าไปที่ไหนก็มีแต่หมาเห่าใส่ทุกที่เลยนะ แก ระวังปากตัวเองไว้เถอะ เข้าไปในงานเลี้ยงเมื่อไหร่ แกเจอดีแน่ นั่นสินะ คนที่แกบอกว่าทำให้แกต้องออกจากซานจงเฉินจุนห่าว เฮ้อ โดนขยะแบบนี้เล่นงานเนี่ยนะ แกนี่มันขยะของตระกูลจริงๆ พี่ใหญ่ ราคาเสื้อผ้าทั้งหมดของผู้ชายคนนั้นยังไม่เท่ากับต่างหูของฉันสักข้างเลย ไม่เข้าใจว่าเทียนอยู่ไปสนใจผู้ชายแบบนั้นได้ยังไงกัน ที่เขาที่เข้ามางานนี้ได้ ก็คงเป็นเพราะเทียนอยู่เชิญมา เป็นผู้ชายแท้ๆ แต่กลับไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจเลยสักอย่าง ช่างไร้ค่าจริงๆ นั่นมัน คุณโม่หยุนนี่ เอ๊ะ อะไรนะ คุณโม่หยุนงั้นเหรอ สนุกแน่งานนี้ ไอ้ผู้ชายที่เดินตามเทียนอยู่ไม่รอดแน่ เจ้าพ่อของบริษัทแฟชั่นแห่งเมืองจิ๋วหง ครูต่ำต้อยไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยสักนิด ในตอนที่ครูโจหลูลาออก ฉันเห็นเธอบ่นถึงคุณไม่หยุด คุณไปทำอะไรให้เธอหรือเปล่าคะ เทียนอยู่ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะจ๊ะ ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เจอ ไม่งั้นฉันคงมาตั้งนานแล้ว